ท่านผู้ชมครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ118 ของผึ้งหลวงนะครับส.สิงห์อยู่ ก็ ในน้ำหนัก 118 นะครับของ WBO เอเชียแปซิฟิกผู้ท้าชิงวันนี้ก็จากอินโดนีเซียนะครับมานากาเน่นะครับ
ครับประวัติของผึ้งหลวงนะครับชื่อจริงว่าปัญญาอูทกอายุ 27 ปีนะครับเป็นชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับเกิดที่อุทัยธานีนะครับแต่ไปเติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ ชกมวยอาชีพมา 53 ครั้งชนะ 50 น็อก 33 ครับมีแพ้ 3 ครั้งนะครับ ส่วน โนดี้มานาคาเน่นะครับอายุ 31 ปีนะครับ มาจากเมืองจาการ์ตาอินโดนีเซียชกมวย อาชีพมาทั้งหมด 46 ครั้งครับชนะ 29 ครั้งเป็นการน็อกเอาท์ 18 ครับแพ้ 16 และก็เสมอ 1 นะครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ในศึกวันทรงชัยนะครับในศึกมหาชนของ วันทรงชัยแล้วก็ศึกมหากุศลนะครับ M150 ถล่มอลังโลกวันนี้นะครับโดยโปรโมเตอร์มหาชนคุณทรงชัยรัตนสุบรรณพร้อมทางโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมนะครับของกรมวยโลก 5 ปีซ้อนๆนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณพร้อมทั้งเป็นนายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยครับ
ในปี 2555 นะครับผึ้งหลวงเคยสร้างความยิ่งใหญ่นะครับเดินทางไปชกที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็เอาชนะน็อกเอเจบานันยกที่ 9 นะครับต่อยเรียกว่าหงายเก๋งเลยพี่หมิง
ครับ
วันนั้นในผึ้งหลวงได้แชมป์โลกจากฟิลิปปินส์ครับเป็นนักชกประวัติศาสตร์
ไปชกที่ประเทศเขาด้วยนะครับแต่ผึ้งหลวงก็สามารถทำได้ มาดูตอนนี้นะครับผึ้งหลวงจะมีโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ของ WBO เอเชียนะครับใน 118 แบนตัมนะครับ พูดถึงว่าคุณมัตมหาชนนะครับคุณทรงชัยก็สร้างมวยหลักๆแล้วก็เป็นแชมป์โลกมาถึงประมาณ10 คนแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จบการชกครั้งนี้ครับคุณปริยากร รัตนสุบรรณก็ให้ข่าวว่าในการชกครั้งหน้าครับผึ้งหลวงจะชิงแชมป์โลกที่ว่างนะครับตอนนี้แชมป์โลก 118 ปอนด์ว่างลงเลยนะครับก็จะชิงกับรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งคือเรียวอากาโฮนะครับเป็นนักชกญี่ปุ่นแต่ คนฟิลิปปินส์นำไปสร้างนะครับ
วันนี้ก็มาต่อยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้พบกับเฮียน้อยนะครับคุณชาตรีเชื้อมโนชาญนะครับรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ก็จัดสมทบนะครับสร้างอาคารที่อยู่อาศัยผู้ประสบเหตุนะครับเกี่ยวกับเพลิงนะครับที่บริเวณสุสานช้างคลานด้วยนะครับ
รางวัลพิเศษครับในห้างเสือซี่เปตัวเชิดชัยวินมันก็น็อกยกแรก 3,000 บาทนะครับคุณอมรินทร์พรหมประธานก็ 3,000 บาทนะครับ จากทางด้านพวกคุณสาหร่ายแล้วก็เชียงเชมอิ้วครับ รวมไปถึงกาแฟเฉลิมพลมาลาคำนะครับ
ผึ้งหลวงนี่มีฉายาว่าไอ้หมัดปืนกลต่อยเป็นชุดนะครับแต่ว่า เพียงต้นยกนี่ยังไม่เร่งเป็นชุดนะครับถ้ามาเป็นชุดแล้วก็ได้เรื่องได้ราวเลยนะครับของผึ้งหลวง
วันนี้กำลังใจดีมากนะครับ ภรรยาแล้วก็ลูกชายคนเล็กครับเดินทางมาที่เชียงใหม่ด้วย มีหมัดหน้านำไปก่อนครับแย็บซ้าย เปิดการให้ออกครับเปิดการออกมาครับนักมวยอินโดนีเซีย เป้าหมายคือทั้งลำตัวทั้งใบหน้านะครับ โอ้โหฮุกซ้ายของผึ้งหลวงครับ
ท่านผู้ชมครับมาดูสโลของยกที่1ที่ผ่านมานะครับยังไม่ชัดเจนนะครับผึ้งหลวงป้องกันแชมป์ในรุ่น118ของ WBO นะครับกับนักมวยชาวอินโดนีเซียด้วย
ครับขอบคุณบริษัทโกมิโวรักจำกัดนะครับบริษัททีแมนฟาร์มาจำกัดโดยคุณสุดใจเสถียรรัตน์ครับปุ๋ยยาลาครับกอแก้วมาโนสารสกัดอินทรีย์บริษัทมิลลิเบตจำกัดครับซูโบติก UPS เครื่องสำรองไฟฟ้าโดยคุณเจริญนาคสวัสดิ์และคุณพัทรวิทย์ชมพิพัฒน์ครับ
ยกที่2นะครับผึ้งหลวงป้องกันแชมป์กับ ผู้ท้าชิงอินโดนีเซียนะครับโนดี้ ว่ามวยทางเดียวกันนะครับขวาทั้งคู่ซ้ายตัดลำตัวไปทีนะครับผึ้งหลวง ว่าเห็น รุ่นพี่อย่างชลธารนั้นน็อกเร็วดูว่าผึ้งหลวงจะ เร็วบ้างหรือเปล่าครับคุณสมิงขาวครับ
มาลุ้นเลยนะครับกะว่าจะเก็บให้อยู่เพราะว่าโปรแกรมที่ชิงแชมป์โลกนี่มีเรียบร้อยเลยนะครับของผึ้งหลวง
ครับตอนนี้เป็นรองอันดับ2นะครับ เคยเป็นแชมป์นอกประเทศไปป้องกันแชมป์แล้วก็ เสียตำแหน่งที่ประเทศนามิเบียนะครับ ก็ยังอยู่บนเส้นทางที่จะป้อง
โปรไฟล์
ชิงแชมป์โลกสถาบันหลักครับคุณสมิงขาวครับ
มาลุ้นกันนะครับมาถึงยกนี้ยก2มาดูว่าไอ้หมัดปืนกลนะครับของผึ้งหลวงทำได้หรือเปล่า ในห้างเชิดชัยนะครับจากเสือ11ตัวก็มีรางวัล ยกนี้ก็ 3,000 กับ 3,000 บาท
ครับผึ้งหลวงหลังจากเสียแชมป์ไปแล้วก็ไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งนึงนะครับไปต่อยกับโทเมกิคาเมดะที่ MGM Grand Las Vegas ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเวทีเดียวกับที่ปาเกียวต่อยกับฟอยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ
ก็ชกในรายการออกทางช่องเจ็ดสีมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเลยนะครับยัง อยู่ในวัยนุ่งกางเกงขาสั้นเรียนหนังสือนะครับสำหรับผึ้งหลวงที่ราชบุรี
ตอนนี้ก็มีครอบครัวมาแล้วว่างั้นเถอะ เป็นมวยที่น้ำหนักหมัดใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามีฉายาว่าไอ้หมัดปืนกลออกมาเป็นชุดนะครับมาดูว่า มานากาเน่นะครับนักมวยชาวอินโดนีเซียนี่จะทนไหวหรือเปล่า ในน้ำหนัก118น้ำหนักสบายๆนะครับของผึ้งหลวง วันนี้ทั้ง M150 นะครับที่มอบให้ด้วยแล้วก็อมุจินยาบริษัทมิลลิเมตรกอแก้วนาโน แล้วก็ทั้งมีโมโกะนะครับฟูดแฮร์ด้วย
ครับนอกจากชกมวยเก่งแล้วผึ้งหลวงยังเป็นเจ้าของฟาร์มปลาสวยงามที่บ้านโป่งนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนเขาบอกว่าไก่ของผึ้งหลวงนี่ตีเก่งมากครับพี่แอดดี้ครับ
ครับ ก็ ชอบเรื่องการต่อสู้อยู่แล้วนะครับ เดินค่อยๆสืบเท้าเข้าหาดึงหลบครับดึงหลบขวาแต่ว่ากดหมัดขวาก็คล่อมไป ยังไม่เร่งนะครับผึ้งหลวง
วันนี้ทั้งในห้างประสิทธิ์นะครับอาคาปชานะครับแล้วก็มีลูกชายนะครับคุณอิสราอาคาปชานี่ในนามของยาบรรทัดสุนทรวันอัคราใบห่อด้วยครับ
ครับต่อยไปเรื่อยๆนะครับ จับบอมนักชกอารมณ์ดีนะครับ วันนี้แฟนคลับนี่เพียบเลยนะครับติดตามให้กำลังใจเพราะว่าน้องโอให้ข่าวแล้วนะครับว่าปีนี้ครับชิงแชมป์โลกแน่นอนแต่จะชิงที่ไหนเท่านั้น
ท่านผู้ชมครับมาดูสโลของยกที่ผ่านมานะครับ เจ้าบอมผึ้งหลวงนี่เป็นฝ่ายเดินอัดตลอดนะครับแต่ว่ามานาคาเน่ยังไม่เป็นไรยังวัดดวงนี่เลยครับ วันนี้ทางประธานแล้วก็ผู้จัดวันนี้หลายๆท่านเลยทีเดียวมาลุ้นกันต่อนะครับยกต่อไป
ครับขอบคุณบริษัทเกตทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดยาดมเชงเชงจำกัดครับโดยคุณชุติพลทองรุจิโรจน์มอบโดยคุณอมรินทร์พรประธานห้องอาหารครัวคุณสลายจุดพักรถพักคนครับที่จังหวัดชุมพรโดยคุณเพิ่มศักดิ์ภูนิพาคงชูชัยมอบโดยคุณอมรินทร์พรประธานครับแล้วก็ขอบคุณกาแฟเฉลิมพลมาลาคำมอบโดยคุณอมรินทร์พรประธาน
เดินทางมาถึงยกที่3นะครับศึกมหากุศล M110 ถล่มบัลลังก์โลกจากจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยทีมงานวันทรงชัย วันนี้2คู่นี่ระดับ แชมป์โลกนะครับอดีตแชมป์โลกคือผึ้งหลวงอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกคือชลธารนะครับเราได้ชม เรียกว่าของดีทั้งสิ้น ดูครับว่าผึ้งหลวง ที่มีโปรแกรมแน่ๆจะชิงแชมป์โลกครั้งที่3นะครับจะเป็นแชมป์โลกสมัยที่2ได้หรือเปล่า วันนี้อุ่นเครื่องเจอกับ นักมวยประสบการณ์สูงจากอินโดนีเซียครับคุณนนท์อะไรครับ
มานาคาเน่ครับเคยชกกับชลธารมาแล้วนะครับ เมื่อ2ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าชลธารก็น็อกไม่ลงนะครับวันนั้นต่อยกันครบยกครับ
ขนาดชลธารนี่ใหญ่ๆนะครับยังเอามานากาเน่ไม่ลงวันนี้มาดูว่าผึ้งหลวงนะครับในรุ่น118จะเอามานากาเน่ลงหรือเปล่านะครับเรามาลุ้นว่าหมัดไหนหมัดหน้าหรือว่าหมัดหลังนะครับวันนี้ทั้ง M150 แล้วก็วันทรงชัยพิชิตโลกด้วยนะครับวันนี้โปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมขององค์กรมวยโลก5 ปีซ้อนนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณเป็นผู้จัด
ยังเดินเข้าหาช้าๆนะครับผึ้งหลวง มียับซ้ายนำมา ออกขวาแรงๆเหมือนกันครับมานาคาเน่ โอ้โห มาขวานี่สวยครับเข้ากกหู ยังเฉยๆครับมานาคาเน่โอ้ยมีโต้ มีโต้ทำเอาผึ้งหลวงสะดุ้งเหมือนกัน
ชุดนี้แลกกันหวาดเสียวเลยนะครับ สำหรับ แฟนมวยที่ชม อยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ค่อนข้างหนาตาเลยนะครับ
วงในก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีการฟิตซ้อมอยู่ตลอดเวลาครับผึ้งหลวง นี่ครับยับซ้ายนำ ล็อกหมัด แล้วก็มานาคเน่พยายามจะโต้หมัดสั้นๆแต่ว่าติดหน้าศีรษะชน ของกรรมการนะครับก็ มวยคลุกวงในก็มีโอกาสศีรษะชนกันครับคุณนนท์ครับ
ครับใช่ครับไม่เจตนานะครับ ขอโทษขอโพยกันก็หายกันนะครับเดินด้ามาครับมาแล้วแลกมาแล้วครับมานาคาเน่เป็นไงเป็นกันโอ้โหผึ้งหลวงรอสวนครับลงไปเลยครับลูกนี้ กรรมการต้องนับนะครับลูกนี้ลูกเด็ดขาดมากครับผึ้งหลวง
ตามกติกานะครับระฆังช่วยไม่ได้ครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็ระฆังจะดังครับ นี่หมดยกไปแล้วนะครับระฆังอ้าวระฆังเดี๋ยว ดูครับกรรมการ
โอ้เลิกเลยครับ
อ้าว
พี่เอ็ดดี้
ว่า
เลิกเลยครับ พอขึ้นมาในยืนเซไปเซมานะครับ กรรมการเห็นว่าอันตรายครับก็เลยยุติการชก ผึ้งหลวงชนะ TKO ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็พักสักครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาครับ ดูภาพช้า จังหวะเช็คบินของผึ้งหลวง ส.สิงห์อยู่นะครับ ยับขวาสองหมัดติดกันแล้วก็อัปเปอร์คัตขวาครับ ใช้ไหล่ดันไปก่อนโอ้โหลงด้วยลูกนี้ครับ ลงด้วยลูกขวานะครับ เข้าเต็มๆนี่แหละครับอัปเปอร์คัตขวาครับสั้นๆครับหมัดสั้นๆของเจ้าบอม เซถลาลงไปเลยนะครับ แม้ว่าจะลุกขึ้นมา แต่กรรมการนี่มองเห็นว่าโอ้โหครับด้วยพลังหมัดครับลุกแล้วลุกไม่ไหวครับมีอาการเซ ช่วงนี้ช่วงนับนะครับกรรมการ ก็นับถึง8ครับ ให้โอกาสผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซีย พักโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
กลับมาที่ยิมเนเซียมของสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีศึก M150 ถล่มบัลลังก์โลกจบลงด้วยความรวดเร็วพอสมควรนะครับคู่เอกของรายการ2นาที58วินาทีของยกที่3กรรมการพินิจนิ่มปรางครับชูมือให้กับผึ้งหลวง ส.สิงห์อยู่ครับเอาชนะน็อกมานาคเน่จากอินโดนีเซียครับป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างสวยงามกรรมการแสวงทีวีคุณครับรวมทั้งท่านผู้ว่าสุริยะประสาทประดิษฐ์ร่วมกันคาดเข็มขัดนะครับ คุณอนันตโชติชัยปรีชาครับร่วมแสดงความยินดีนะครับ คุณสุกิจเทพวรรณนะครับจาก M150 นะครับร่วมแสดงความยินดีกับผึ้งหลวง ส.สิงห์อยู่ครับ ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างงดงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ